โอ้ย ถ้าเป็นดอกนี่ คักเลยหม่องนี่ แตกพายุเลย กำลังงาม เดี๋ยว โอ้ย ขาใหญ่ อวบดีครับผม พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ครับ ก็สวัสดีตอนสายๆครับผม สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้มาสวยเติบพี่น้องครับผม แดดออกแล้วครับ เอ้า บ่รู้ว่าสิหมานบ่พี่น้องครับผม ครั้งก่อนมาได้เห็ดระโงกนะครับ ก็ได้หลายอยู่ แต่ว่ามื้อนี้มาสวย บ่รู้ว่าสิเหลือบ่นะครับเนาะ จั่งใดก็ลองหาเบิ่งก่อนนะครับ รอลุ้นรอติดตาม น้องแพงนั่นย่างนำหน้าไปก่อนแล้วครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมสิเข้าไปแถวนี้นะครับผม ป่าเป็นป่าซาดนะครับผม หรือว่าต้นกุง หรือว่าต้นจิกนะครับ ทางภาคอีสานเอิ้น มีเห็ดผึ้งนกยูง แล้วก็เห็ดระโงก เกิดแซมๆกัน พุ้นเห็ดผึ้งนกยูงดอกหนึ่ง พอว่าถึงก็พอแล้วครับ เห็ดผึ้งนกยูง ขาอ้วนดี พ้อไข่เห็ดระโงกครับผม ไข่หนึ่ง นี่ไข่งามอยู่ครับผม เห็ดระโงก โอ้ เกิดอยู่เลิกแท้ แต่ดอกก็พอแล้วครับผม นี่ เปื้อนคัก นี่ไข่นะครับเนี่ย อ้าว เป็นไข่ขึ้นมาเรื่อยๆ ละโงก ละโงกเหลือง ดอกเดียวครับ นี่เห็ดระโงก สองดอกพี่น้องครับผม ใต้นี่ นี่ โอ้ ไข่ก็มีครับ ขายาวแท้ ไข่หนึ่ง สองดอก เห็ดระโงกขาว ดอกมันใหญ่ครับ พันธุ์นี้ดอกน้อยๆ สองดอก เผิ้งนกยูงอีกดอกหนึ่งครับผม ดอกหนึ่งครับ เห็ดเผิ้งนกยูง มีอยู่ครับผม โอ้ งามอยู่ครับผม ขานี่ผมที่ปาดหม่องนี้เลยนะครับเนี่ย หม่องขาวๆมันทิ้ง งามๆครับ เห็ดระโงก สองดอก ดอกน้อยๆ นี่เห็ดเผิ้งนกยูงครับผม ดอก พูดอะ อีกดอกหนึ่งครับผม เห็ดระโงก ดอกเดียว เอ๊ะ คือบ่มีหมู่เนาะมื้อนี้ เผิ้งนกยูงสองดอก นี่งามอยู่นะครับผม พูดอะ ขากรอบดี สองดอกครับ นี่จุ่มหนึ่งครับผม สี่ห้าดอก อู้ ผุดเป็นจุ่มเลย อันนี้ดอกบ่ค่อยใหญ่นะครับ ดอกน้อยๆ เอาละ แตกพายุเลย สี่ดอกครับหม่องนี่ พอแล้วครับ ระโงกเหลืองครับอันนี้ ใต้ใบตองนี้ก็มีดอกหนึ่ง หอย หอยกำลังกิน เห็ดผึ้งนกยูงอีกแล้วครับ ปุด อุ้ย แดงจึ่งขึ่ง นั่นน่ะ ปาดหม่องนี้เลย เห็ดระโงกครับผม พ้อเทื่อละดอกนะครับ น่าจะเริ่มห่าง หม่องละดอกได้เก็บเรื่อยๆ ครับ หมานคือเก่าครับผม นี่ เดี๋ยวก็หมาน เห็ดระโงกส้มครับอันนี้ นี่ สามสี่ดอก เอาแต่ดอกครับผม เกิดอยู่แล้ว นี่ ปาดออกโลด สี่ดอก ขาวพุ่นแม่นบ่ แม่นนะครับ อุ้ย ไข่เห็ด พุ้นน่ะ ปาดเถอะ ขาวคลากพี่น้องเอ้ย โอ้ย ถ้าเป็นดอกนี่ คักเลยหม่องนี่ หกดอก ใส่ตาก่อนครับ ไข่กำลังงามนะครับผมนี่ ไข่เกลี้ยง นี่ หกดอกมั้งนี่ อุ๊ย นี่ เจ็ดดอกนะครับ ใต้ใบไม้ เห็ดผึ้งนกยูงหมู่หนึ่งครับผม ดอกแข็งดีอยู่ครับผม ดอกใดนิ่มๆก็บ่ได้เอานะครับ นี่ บ่แก่ดอกซั่นนี่ พี่ สามดอก นี่ขึ้นมาอีกสองสามดอก อุ้ย สี่ดอกครับผม อุ้ย หมู่นี่ดอกงามๆ อุ้ย เหยียบ เหยียบพี่น้องเอ้ย แบบมันเหยียบ กำลังงาม เดี๋ยว อุ้ย สุดยอดครับผม โอ้ย ดอกนี่ ตาฮักแท้ พูดอะ เห็ดระโงกครับผม ดอกบานสองดอก พี่ดอกตูมอยู่พี้ครับผม สี่ดอก งามอยู่ครับผม สี่ดอกนี่ เป็นไข่หลายอยู่ครับผม เห็ดระโงกมีอีกสองไข่นะครับ หอยกำลังกิน เพีย โอ้ย หอยหลุมครับผม ไปอยู่ดีแท้ เบี้ยวเลย ไม้ทับ นี่ครับ สองไข่ ระโงกเหลืองครับผม ไข่เห็ดระโงกครับผม อุ้ย หมานไข่เห็ดครับ ขึ้นมาเรื่อยๆครับ ไข่เห็ดระโงก สามไข่ สี่ไข่ โอ้ ซ้อนกันอยู่ งามๆครับ อีกสองไข่ครับผม ไข่เห็ดระโงก ว่าแล้ว สามไข่ครับ อีกไข่หนึ่งครับผม ผึ้งนกยูง โอ้ย กำลังแกงแซ่บเลยครับรุ่นนี้ เพีย นี่อีกนะครับ สามดอก สี่ดอกครับผม ดอกพุ้นเถาแล้วครับ นี่ดอกนี้กำลังงาม เปื่อยครับผม เปื่อยบ่เอา พู้นต่อหน้าผมอีกไข่หนึ่งครับ พ้อไข่เป็นส่วนหลายนะครับมื้อนี้ ไข่ขึ้นมาเรื่อยๆ ไข่หนึ่งครับ เห็ดเผิ้งนกยูงครับผม นี่อยู่ในพุ่มไม้นี่ครับ สองดอก โอ้ ดอกกำลังงามเลยครับ ปาด ขาใหญ่ อวบดีครับผม พุ้นน่ะ สะออน พ้อไข่แล้วครับเนี่ย ไข่เห็ดระโงก ดอกเพิ่นเอาเบิดแล้วบ่ ดอกได้บ่หลายครับเนี่ย แต่ว่าได้หลายไข่แล้ว นี่ไข่งามๆครับ นี่ไข่มันหลายนะครับผม จ่งไว้ก่อนดอก เพีย ไข่น้อย น้อยโพดครับผม เอาแต่ดอกใหญ่ๆนี่แหละ เห็ดผึ้งนกยูงนะครับ อีกดอกหนึ่ง ดอกงามอยู่ครับผม โอ้ วันนี้แดดฮ้อนแท้ โอ้ เบิ่งขามันแหม เห็ดระโงกเหลืองครับผม จักดอก สองสามดอก โอ้ย มดขึ้น มดเจาะ มดก็กินเห็ดครับผม อ่ะ เอาแต่ดอก โอ้ นี่อีกดอกหนึ่งครับผม ใต้พุ่มไม้ อึ๊บ อ่ะ สองดอกเด้ สองดอก ไข่เห็ดระโงกครับผม พู้นไข่หนึ่งครับผม เกิดอยู่กลางเดิ่นเลย พ้อไข่เห็ดระโงกอีกแล้วครับผม อุ้ย มื้อนี้บ่พ้อดอกเลยครับ แดงๆอยู่พุ้น เห็ดผึ้งนกยูงครับผม เก็บไข่เห็ดก่อน สองไข่ครับผม กิ่งไปแล้ว เดี๋ยว โอ้ แดงดีแท้ พุ้นนะ แดงจึ่งขึ่ง อีกสองไข่ครับผม ไข่เห็ดระโงกขาว แมงเจาะ นี่ล่ะ เห็ดอยู่วงหนึ่ง โอ้ พุ้นครับ สองดอก ระโงกเหลืองมื้อนี้บ่หลายนะครับ น่าจะเริ่มเบิด เอาแต่ดอก ไข่เห็ดระโงกอีกแล้วครับผม นี่ โอ้ย นี่ไข่บางนี่ เฉพาะไข่มันนี่ผมว่าได้เป็นเกือบโลแล้วครับเนี่ย มื้อนี้นะ แต่ว่าดอกได้บ่หลายครับ เก็บมาแหน่บ่ได้ถ่ายก็มีนะครับ บางไข่มันไข่น้อยๆ อยู่ไข่เดียวก็เก็บมาเลยครับ นี่ไข่นี่งามครับผม ไข่ใหญ่ โอ้ ดอกหนึ่งครับผม ไข่หนึ่งนี่แหละ มันบ่ทันเป็นดอก นี่ ไข่บ่ใหญ่ครับ นี่ครับ เอาละครับผมมาฮอดทางออกแล้วครับก่อนกลับบ้านก็มาเบิ่งผลงานกันก่อนนะครับเนาะ มาสวยๆครับผมมื้อนี้
มาถึง
เก็บบ่โดนปานใดก็ได้หลายเติบนะครับอันนี้ของน้องแพงกับน้องทรายหล่นตาเลยพี่น้องครับผม ก็มีเห็ดละโงกเห็ดผึ้งนกยุงคือกันเนาะ
เจ้า เห็ดผึ้งนกยูงเจ้า
ไข่ก็หลายอยู่นะครับเนี่ยไข่เห็ดละโงกขึ้นหลายอยู่เอาไว้มาจอบเบิ่งใหม่นะครับผมส่วนของผมก็บ่เต็มตาครับผมก็ได้เกือบเต็มตานะครับเนาะเห็ดผึ้งนกยุงแล้วก็ส่วนหลายก็เป็นไข่เห็ดละโงกนะครับไข่เห็ดละโงกหลายนะครับแต่ว่าดอกนั้นบ่ค่อยหลายเพิ่นอาจจะมาเก็บรอบเช้าแล้วก็มีนะครับผม เอาได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าหมานอยู่ครับผมเก็บบ่โดนปานใด ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผมทุกการติดการตามนะครับเนาะเอาไว้คลิปหน้าพามาเก็บใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมก็ถือว่าหมานอยู่ครับ รวมกันก็ได้ประมาณ5-6 โลอยู่ครับผม อ่ะกลับบ้านก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า